โอเค นี่นะฮะทุกคนเห็นป่ะ นี่นี่นี่ที่บอกนี่ คันที่มาทำนี่ฮะ Ninja สี่ร้อยแต่งลายสติ๊กเกอร์ แต่งแต่งจัดอะแต่งจัด มีอะไรบ้างวะ นี่น้ำมันเครื่อง กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่อง นี่ลื้อโดนลื้อโดนลื้อ โดนลื้อ ลื้อทั้งคัน ลื้อทั้งคันเลย ลื้อทั้งคันเลยเฮีย
เพิ่งเติมน้ำเพิ่งเติมมาเต็มถังด้วยดิ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ อ่า วันนี้เรากับพบกับเช่นเคยกับช่อง Bigbearchannel วันนี้เราจะเดินทางไปวงเวียนพระรามห้ากันนะฮะ ซึ่งไปกับนู่น เฮียบอยนินจาสี่ร้อยนะฮะ แกจะเดินทางไปทำรถแต่งรถนะฮะ ก็ก็มาถึงแล้ววงเวียนเนี่ยแหละ ดีตอนขับมาแล้วแบบ ไม่ได้กดอัดเลย เลยเพิ่งจะมากดอัดตรงนี้
อ๋อมันอยู่ตรงนี้มั้ง ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ นี่วงเวียนแล้วเหรอเฮีย
เออเนี่ยโรงเรียนพระรามห้า ตอนแรกกูนึกว่าตรงนี้เดี๋ยวมันติดให้ให้ตรงไปยูเทิร์นแต่เมื่อกี้ดูแผนที่มันบอกว่าตรงนี้ก็เข้าซอยได้
ไปที่มันแน่นอนดีกว่า
ฮะอย่างนี้
ตรงตรงกลับรถดีกว่า เดี๋ยวแม่งเลี้ยวไม่ได้วนอีก
ตรงก็ไปกลับรถเหรอ
เออ เดี๋ยวเลี้ยวไม่ได้ เดี๋ยววนอีก เดี๋ยวเวลาน่ะ ฮะ อ่ามาทางเดิม เออหกห้าศูนย์อาร์ คาวาซากิ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องไปแล้วกลับรถ เนี่ยกลับรถตรงนี้แหละ น่าใช่แหละกูก็มั่วเอาแหละ กูก็ไม่รู้กูเพิ่งมา ในนี้มักจะลั่นมากเลยเชื่อไหมทุกคน เป็นไงล่ะ โอ้โห โคตรกระหึ่มอะครับทุกคนบอกเลย ไปทางไหนวะ ชื่อร้านอะไรของแกจำไม่ได้เด้อ อบตบางขุนกองคืออะไร เลี้ยวซ้ายเหรอ วงเวียนบิ๊กไบค์ ฮะ ไหนอ้าวร้านนี้เหรอ
เมื่อกี้ตรงมาตรงนี้ให้เข้าได้ให้มันยูเทิร์น
อืม นี่นะฮะก็เป็นร้านที่มาทำ นี่ครับ อ๋อ
ร้านไว้ที่ว่าจะมาขายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง
ร้านอะไรอ่ะ
แซลมอนซาบะ เขาถือ จำล้มเด็กไปซื้อกับเขาอะตอนแรกๆเขาประกาศขาย
อืม โอ้มีไอแพนข้างในด้วยเหรอ มีไอแพนข้างในด้วย
เขาขับเอสพันไง
อืม นี่นะฮะร้านอ๋อเนี่ยนะป้ายร้าน แซลมอนกาลาด ฮาร์สวิสซ่อมบิ๊กไบค์ อ๋อจำหน่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกชนิด นี่นะฮะเนี่ยฮะ วงเวียนพระรามห้านี่มาได้มาได้ คันเราไม่ได้ทำเราจะเป็นคันนี้ที่ทำ โอเคนี่นะฮะทุกคนเห็นป่ะ นี่นี่นี่ที่บอกนี่ คันที่มาทำนี่ฮะ นินจาสี่ร้อยแต่งลายสติ๊กเกอร์แต่งแต่งจัดอะแต่งจัด มีอะไรบ้างวะนี่น้ำมันเครื่อง กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องนี่นี่ ช่างช่างกำลังทำให้อยู่ ดูแผงคอก็เปลี่ยนอะแผงคอก็เปลี่ยนอะ รถเฮียบอยแม่งโคตรสุด สุดกว่ารถกุ้ยเลย ไม่มีหายเลย นี่ยางหลังดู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  สายฟ้า ดูแผงเครื่องดูแผงเครื่อง สามเอ้ยมีหัวเทียนด้วยลืมบอก หัวเทียนของอะไรวะ นี่ หัวเข็มบอก นี่ไอ้นี่มันหัวเข็มหรือหัวอะไรอ่ะ
หัวเขียวแต่ว่ามันเป็นเงินไอ้ไฟแช็กกูอยู่ตรงนี้เหรอวะ
อยู่อยู่ นี่
โอ้โหงงเลยงงเลย นี่เหรอ
นี่ถอดของไปขายก็ได้
ไอ้นี่คือข้างเหลือโทรไปด่าแม่ง
อันนี้ขวดเท่าไหร่อ่ะเฮีย
ปวดเข้าจากเท่านั้นอ่ะที่ดู
เอ้ยราคา
ซื้อเก้าร้อยห้าสิบ
สามขวด สามร้อยวีอ่ะโคตรสุดอ่ะประกาศ บี เอ็ม ซี นี่ลื้อโดนลื้อโดนลื้อ โดนลื้อ ลื้อทั้งคัน ลื้อทั้งคันเลย
ใส่ยาก
ลื้อทั้งคันเลยเฮีย
ผมเพิ่งเติมน้ำมันเพิ่งเติมมาเต็มถังด้วยดิ รู้งี้เมื่อกี้ไม่น่าเติมมาเต็มถัง
โน่นแซดพันแซดพัน
เติมเป็นโก้มา
นี่แซดพันโคตรสวย ดำอ่ะเฮีย โคตรดำเลย
ไม่เคยเปลี่ยนซื้อรถมาตั้งแต่ สองปีที่แล้วเนี่ย
ดำดำดำ ไอ้นั่นอะไรเสาอะไร ดำเมี่ยม มีขี้โคลนนี้ด้วย เนี่ยพวกขี้โคลน ที่ใช้ผ่านไปแล้ว ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรแล้วอ่ะ เสร็จแล้วสตาร์ทแล้ว warm แล้ว warm แล้ว มีอะไรบ้างวะ มีเปลี่ยน spool นี่โดนขอถ่ายรูป มีเปลี่ยน spool มีกรองอากาศ แล้วก็ มีน้ำมันเครื่องอ่า หัวเทียนด้วยนะฮะ นี่นี่ หัวเทียนด้วยแล้วก็มีอะไรวะอาตุ้มปลายแฮนด์ เนี่ย
ไม่งั้นผมก็ออกมา
ขอถ่ายรูปกันเลย เนี่ยฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับ โอเคเดี๋ยวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย